พี่ไปตั้งฝั่งโน้นพี่ซื้อสายยาง สายยาง
เอามาต่อหลวงพ่อ
ต่อลงรูท่อไปเลย เวลาล้างได้ไม่เกิน พอละเสียบเข้าไปลึกๆดึงไม่ได้
ไปประมาณห้าตัวเป็นของเพชรหมดเลย <laughs> แต่ผมจำแล้วล่ะวิธีอ่ะ ยากไหมเพชร
ครับไม่ยากครับ
ไม่ยากเนาะ
ครับ
มันจะมีเทคนิค
ใหม่ปีนี้แหละใหม่ๆทำก็
เดี๋ยวไว้พี่ซื้อผ้ากันเปื้อนอะไรมาให้เนาะ ได้ไม่เลอะเสื้อผ้า
กันเพื่อนหมวก
รัดแน่นๆเขาบอกเหมือนเอาเหมือนใช้ หนังกระติกรัดแหละ เออ เฮ้คล่องขึ้นแล้วเว้ยห้าตัวแรก อืมงัดขึ้นมา เนี่ย
ความ
ถูกแล้วนั่นแหละเอาอกขึ้น
เออ
ใช่
พี่ซื้อฐานที่ไหนมาเนี่ย
มันต้องสลับกันเออนั่นแหละ
ก็อันนั้นมันเอาเอาหลังขึ้นแล้วอันนี้ก็ต้องเอาอกขึ้นดิวะ
อ๋อพี่ซื้อฐานที่ไหนมา
อันนี้เอาอก
ซื้อฐานที่ไหนมา เปลี่ยนได้ปะ
เขายังไม่เปิดไง ทำไมหรอ
มันไม่เหมือนนั่นไง
เพชร อันนี้มันต้องเหมือนตัวนั้น
ตัวนี้ใช่ไหมครับ
ใช่มันต้องสลับ
ตัวน้ำหงายขึ้นตัวท้าย
เออ เราแยกออกไหม อันนี้มันเป็นอกถูกป่ะ
ครับ
อกขึ้นนี่อกขึ้นอกขึ้นตรงนี้คืออกไก่เห็นป่ะ
ครับครับ
เออเวลาวางเราก็ต้องวางสลับกันนี่ถ้าอันนี้เอาอกขึ้นแล้วอันนี้ก็คว่ำลง อันนี้คืออกมัน เขาบอกให้วางสลับ ก็คือพูดง่ายๆตัวแรกเอาอกขึ้นก่อนแล้วก็วางให้มัน ให้มันเกี่ยวกับอันนี้ไว้
ครับครับ
ใช่ป่ะให้มันเกี่ยวกับอันนี้ไว้เนาะเออแล้วก็ดันให้มันค่อนข้างแน่นหน่อยเหมือนให้มันทับคอดัน ตัวที่เราปักลงไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยให้มันแน่นๆอ่ะ
ครับครับ
ไม่งงเนาะ
ครับไม่งง อันนี้มันแพงกว่าไหมเนี่ย